สวัสดีจ้า สวัสดีเอื้อยอ้ายทุกคนจ้า มื้อนี้อรัญญาชาแนลสิพามาเฮ็ดไก่ย่างแซ่บๆ นัวๆ หอมๆ ย่างกินเอง แซ่บอีหลีจ้า มื้อนี้รับรองพี่น้องติดใจ เฮ็ดกินเองก็ได้จ้าทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้อรัญญาสิพาไปเฮ็ดสูตรอรัญญาชาแนลกันเลยจ้าทุกคน ลงมือเลยจ้า ก่อนอื่นอรัญญาแกะกระเทียมเนาะจ้า เตรียมกระเทียม แกะกระเทียมใส่พริกไทย แล้วกะใส่ตะไคร้นำเด้อจ้า ซอยใส่กะเอาพี่น้อง อันนี้อรัญญาชาแนลตำโขกโขกโขกให้ละเอียดพอหยาบๆ นิดนึง แล้วอรัญญาก็ตักไปใส่หม้อคลุกเคล้า น้ำปรุงของอรัญญาเด้อจ้า มีเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ มีผงนัว 1 ช้อนชา มีซอสฝาเขียว มีน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะพี่น้อง คลุกเคล้าเนื้อไก่ อันนี้เนื้อไก่ทั้งปีกใหญ่ ปีกบน ปีกล่างเด้อจ้า ประมาณหกชิ้นพี่น้อง นี่แหละจ้า หลังจากหมักคลุกเคล้าแล้ว อรัญญาใส่มือคนๆ แล้วกะสิเอาใส่ตลับไว้เนาะพี่น้อง แล้วอรัญญาก็สิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง พี่น้องหมักไว้ให้เกิน 5 ถึง 6 ชั่วโมงได้เลยจ้า จะหมักกลางคืนแล้วเอามาปิ้งมาย่างตอนเช้า รับรองแซ่บ เด้จ้า อรัญญาก็สิมาเสียบไม้แบบนี้จ้า เป็นปีก ทั้งปีกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นปีกใหญ่นะจ้าเนาะ อรัญญาแนะนำทุกคนเด้อจ้า รับรองว่าแซ่บอีหลี สูตรง่ายๆ สไตล์อรัญญาพี่น้อง เฮาก็สินำไปย่างไฟอ่อนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เฮาหมักไก่แล้ว เฮาก็เอาไปขึ้นเตาถ่านพี่น้อง ย่างเตาถ่านแบบนี้เลยจ้า พี่น้อง อรัญญาแนะนำเด้อจ้า เตาถ่าน ถ่านนี่พี่น้องอย่าให้เป็นไฟแฮง ให้เป็นไฟค่อยๆ ถ้าเพิ่นจะดับ เฮาก็เติมถ่านเข้าไปเรื่อยๆ พี่น้อง ต้องใจเย็นๆ ถ้าพี่น้องสุมถ่านสุมไฟใส่ รับรองว่าไก่บ่เหลืองงามขนาดนี้จ้า อันนี้อรัญญาบ่ได้ใส่สีอาหารทั้งอิหยังทั้งนั้นเด้อจ้า อันนี้ย่างเป็นสีของไก่อีหลี สุกเรียบร้อย เอามาใส่จานพี่น้อง สีงามอีหลีพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังเลยจ้ะ หอมนำพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้อง เฮาก็สิเอาไปกินกับข้าวเหนียว เบิ่งจ้ะ ไก่นี่รับรองว่าเนื้อลุ่ยพี่น้อง เบิ่งติจ้ะ ร่อนง่าย รับรองไปเฮ็ดไปทำสูตรอรัญญาชาแนลเด้อจ้า ง่ายๆ กินกับข้าวเหนียว เฮ็ดให้ครอบครัววันหยุดก็ได้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้อรัญญาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า